โอ้ยสองคนช่วยกันต้อนลูกปลาดุกครับ
เดี๋ยวครับ
เห็นไหมครับ
ยังไม่ตายก็เดี๋ยวจะทำไงวะเนี่ย
ปลาดุกทะเลเฮ้ยวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
ปืนวะ
โอ้ยดูนี่
ขุดกันครับรูนึกว่ารูปู
เห็นแล้วล่ะครับมันเป็นสามป่องนะครับ
เรียบร้อยครับผม
โอ้ยเนี่ยครับอันนี้หนึ่งป่องนะครับเนี่ยอันนี้อีกหนึ่งป่อง
โดนพันเป็นเออเนี่ยเอาเสียมดักไว้ครับเนี่ย
โอ้ย เสียมดักไว้ครับ โอ้ย
กี่โล
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูหางครับท่านผู้ชมดูสิครับหักเสียบขาด้วย
หักโอ้
หักเงียงก้อน
ครับ
โอ้ย
อันตรายครับ
อันตรายตรงหักเงียงครับปลาดุกทะเล
มีวิธีหักนี่ครับนี่
นี่วางรองแล้วก็สับครับ หักแล้วมั้ง โอ้ย
โอ้กี่โลเนี่ยสองโลสามแล้วมั้งสองสามโลเนาะ
ครับ อืม เฮ้ยเงียงหลังครับ
หลังยังครับหักไปสองแล้วครับนี่
ล้างด้วยนะ โอ้ยหัวเต็มกำมือเลย
ตื่นเต้นจัดครับ
ดีๆโอ้ยดักกันคนละทางครับมันมีสามมีสามป่องนะครับผมอุดไว้ป่องแล้วก็อีกสอง สองป่องช่วยกันเอาขากระทุ้งนะครับโอ้โหหักยางระวังอ่ะ หักได้ใช่ปะ
หลังหักยากครับ
เอาดีเอาดี เอาดีเอาดี หักยางดูดี
เรียบร้อย
โอ้โหขอดูตัวหน่อย ขอหยิ หักหมดยางดูดีอ่ะ
โอ้
โอ้
กี่โลครับนี่
โห ถือหางให้ดูครับจะยก โอ้โห ต่ำๆเลยครับ
ครับผม
ไหนเปิดหน้าให้ดูดูดูหน้าหน่อยครับเปิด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 คางหยิบคางเนี่ย
เออหยิบขางปลา
คางปลาครับคางปลาหน่อย ทะเลครับ โอ้ตัวนี้สองสามโลจะหยิบหางขึ้นนะครับ ต่ำ โอ้โห สวยงามครับนี่มาขุดปูได้ปูหลายตัวแล้วครับ
ครับผมนี่ ปูเยอะเลยนี่
ปูเยอะเลยครับ เนี่ย ปูทั้งปลาดุกเลยครับโอเค ไปกันต่อโอ้โหหัว โอเคครับ